เครื่องนับธนบัตรรุ่น HL สองหกศูนย์ศูนย์ นับพร้อมตรวจธนบัตรปลอมสองระบบด้วยระบบ UV แล้วก็ MG ตัวนี้เป็นการ test การตรวจระบบ UV นะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องพบแบงค์ปลอมที่ไม่มีรังสี UV เครื่องจะขึ้นสัญลักษณ์ตัว A นะครับ แล้วก็กระพริบ เครื่องจะไม่นับมูลค่าให้ ถ้าเกิดว่าเครื่องพบธนบัตรปลอมที่ไม่มีสารแม่เหล็กหรือว่า MG เครื่องจะขึ้นสัญลักษณ์ตัว B เครื่องจะไม่นับจำนวนให้เหมือนเดิมนะครับ หากเราต้องการนับแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบ ให้เราปิดระบบ MG ไป ให้เหลือแค่ UV อย่างเดียวนะครับ ถ้าต้องการนับแบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย แบงค์พัน กดเปิดปิด UV MG นะครับ ให้เครื่องขึ้น UV MG ตัวนี้สามารถนับแล้วก็แยกธนบัตรได้ แยกระหว่างใบละหนึ่งร้อยกับ หนึ่งพัน แล้วก็หนึ่งร้อยกับห้าร้อยนะครับ สามารถตรวจสอบธนบัตรปลอมพร้อมกับนับได้ในคราวเดียวกัน ธนบัตรไม่ต้องเรียงให้เรียบร้อยนะครับ วางธนบัตรทางด้านนี้ ผมจะสอดธนบัตรปลอมเข้าไว้ข้างในนะครับ เอียงข้างด้านนี้แล้วก็ผลักไป เครื่องจะนับพร้อมตรวจ ตัวสัญลักษณ์ตัว C ตัวนี้ เมื่อเจอธนบัตรที่ไม่เหมือนกับฉบับแรก ฉบับแรกเราตั้งเป็นหนึ่งร้อย และมี หนึ่งพัน ปนมา ตัวนี้เป็นธนบัตรจริงนะครับ เครื่องก็จะขึ้นสัญลักษณ์ตัว C ดึงธนบัตรที่ปนออก แล้วกดปุ่ม Reset เครื่องพบธนบัตรปลอมนะครับ จะขึ้นสัญลักษณ์ตัว B คือธนบัตรใบนี้เป็นธนบัตรปลอม แล้วก็ไม่มีแถบแม่เหล็ก กดปุ่ม Reset ตัวนี้เป็นกระดาษที่ปนมาจะขึ้นสัญลักษณ์ตัว A นะครับ หรือว่าถ้าเป็นธนบัตรปลอมที่ปริ้นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ ทั้งหมดมี สามสิบสาม ใบนะครับ เดี๋ยวทวนดูอีกทีหนึ่ง เลข สามสิบสาม ที่นับไว้ครั้งที่แล้วจะเลื่อนมาที่หน้าจอเล็กทางด้านนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นเลขครั้งล่าสุดนะครับ ทั้งสามหน้าจอจะตรงกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ทวนดูอีกทีนะครับ อันนี้เอาออกหนึ่งใบ เลข สามสิบสาม จะเลื่อนมา หน้าจอจะปรับเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเหลือ สามสิบสอง เป็นการนับทวนว่า มีการนับครั้งใหม่ได้ สามสิบสอง หากต้องการนับให้หยุดครั้งละ สิบ ใบ ห้าสิบ ใบ หนึ่งร้อย ใบ กดที่ปุ่มแบตนะครับ กดปุ๊บ เครื่องจะขึ้นค่า default มาที่ หนึ่งร้อย กดทีหนึ่งเหลือ ห้าสิบ ยี่สิบ สิบ ถ้าต้องการเศษๆใช้บวกลบนะครับ อันนี้ผมจะให้หยุดที่ สิบ ใบ ใส่เข้าไป พอเครื่องนับถึง สิบ ใบก็จะหยุดนะครับ เราดึง สิบ ใบนี้ออก ก็จะหล่นลงมาอีก สิบ ใบ เรื่อยๆจนกว่าจะหมดปึกนะครับ หากไม่ครบตามที่เราตั้งไว้ตัวเลขจะกระพริบอยู่อย่างนี้นะครับ